ยกมือสิบนิ้วกางกิ้วเกษาปีน้องอ้าวอากูคู่กูคน ยกมือสิบนิ้วกางกิ้วเกษายกมือวันตายอสากราบไหว้นะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Agent The North นะครับผมวันนี้มาเป็นข่าวเป็นซอเป็นจ้อยนะครับผม ขอ กราบสวัสดีไปยังท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ต่างประเทศและในประเทศด้วยนะครับผม ที่มา ได้มาอูมาจ๋ากันเนาะทักทาย อ่าป้าใสกันนะครับสารทุกข์สุขดิบเนาะ อ่าผมนี่ดีดีใจขนาดนะครับผมอ่าได้ตักมาต่อนะครับเนาะ อ่าว่าเป็นจะได้หยังจะได้พ่องเนาะ อ่าเฮาคนบ้านเดียวกันก็อ่าจืนอกจืนใจเนาะ ครับ แล้วก็ขออภัยด้วยนะครับเออช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปนะครับมีปัญหาเทคนิคเรื่องการเรื่องกล้องเรื่องหยังมาเนี่ยครับผม เออ การตัดต่อกล้องโทรศัพท์อย่างนี้บ่ค่อยดีนะครับผม ไปดู ว่าจะไปดู iPhone นะครับสิบสี่สักกำเหรอนะมันจะหมอกได้นะที่เซ็นทรัลเชียงรายนะถ้าพอราคาก็แปลงแบบแปลง ขนาดเนาะแปลงแบบแปลงเงาไอ้เนาะเป็นว่าเนาะ อ๋อไปสามสี่หมื่นนะครับผ่อนก็สองสามปีนะครับ อ่าพอคิดไปคิดมาคิดทบทวนไปคิดทบทวนมา เดินเข้าเดินออกเส้นทันไปสองสามรอบนะครับผม อ่าบ่ได้สักกำนะครับผม อ่ามันแป้งแกนะครับผม <laughs> หันผู้ชมหันได้เอ่อตี ใจดีนะครับส่งให้ผมสักเครื่องก็ได้เนาะครับเนาะ iPhone สิบสามก็ได้นะครับผม อ่า อูเล่นบ่ได้นะครับผมแต่ถ้าได้ก็ดีนะครับอืม นั่นนะครับผมผมก็ว่าเนี่ยเงินนี่ สำคัญขนาดนะครับผม อันเปิ่นบอกว่าเงินเนี่ยตกใส่ เล็กเล็กยังบินตกใส่หินหินยังลอยนะครับตกใส่หอยหอยยังอ้านะครับตกใส่หญ้าหญ้ายังตายนะครับตกใส่ทรายทรายยังสุดนะครับตกใส่มนุษย์มนุษย์ขาดคุณธรรมเนาะครับผม เอาอันเหรอเงินบ่สำคัญกับชีวิตแต่ทุกอย่างในชีวิตต้องซื้อด้วยเงินอันเหรออย่างกับ iPhone ที่ผมจะซื้อนะครับต้องมีเงินก่อนนะครับถึงจะซื้อได้นะครับมีตังค์สักบาทก็ซื้อบ่ได้นะครับ เงินสำคัญก็จริงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าขาดคุณธรรมของความเป็นคนด้วยนะครับต้องมีศีลธรรมเนาะอ่าหุ่นว่าหุ่นเสียถึงวันในสังคมเนี่ยก็ย้อนคนบ่มีศีลธรรมกันนักเนาะ อ่าขอฝากไว้ด้วยนะครับ อ่า มาดูบ้านมาดูทาวน์โฮมกันเลยนะครับวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมอ่าไปดูทาวน์โฮมนอกเรื่องมานักแล้วครับทาวน์โฮมพิกัดหัวฝายตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับทาวน์โฮมสองชั้นนะครับ สองห้องนอนสามห้องน้ำนะครับ สองห้องนอนสามห้องน้ำหลังนี้เลยนะครับหลังหัวมุมเลยนะครับ นะครับห่างจากถนนลักเนาะถนนอ่าพหลโยธินอะถนนลักเนี่ยเพียงห้าสิบเมตรนะ ห้าสิบเมตรนะครับ พื้นที่ก็สามสิบตารางวานะครับ ครับทาวน์โฮมด้านหน้าท่านผู้ชมเลยนะครับ ลักษณะ จุดเด่นของทาวน์โฮมหลังนี้นะครับ ทาวน์โฮมหลังนี้ก็จะมีพื้นที่เหลือ ให้ได้ปลูกผักปลูกไม้ปลูกขิงข่าตะไคร้ได้ บริเวณด้านข้างและด้านหลังของทาวน์โฮม หลังนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยนะครับว่า มันมีพื้นที่ มากน้อยเพียงใดเนาะ เดี๋ยวผมจะเดินจากจุดๆนี้ไปหายังถนนใหญ่เลยนะครับถนนหลักพหลโยธินเลย ใกล้เมืองเชียงรายนะครับ ทาวน์โฮมหลังนี้เข้าออกสะดวกสบายเนาะสำหรับท่านผู้ชมที่ ทำการทำงานอยู่ในเมืองก็ดีเนาะครับเนาะ ราคามันก็ ประมาณล้านต้นๆเนาะหนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาท ราคานี้ก็สามารถต่อรองกันได้ครับลดกันได้นะครับเอาแต่แต่ลดกันได้ครับทาวน์โฮมหลังนี้นะครับ ท่านผู้ชมที่ชมดูอยาก จะซื้อเก็บไว้ก็ได้นะครับผมซื้อไว้ เอ่อให้คนเจ้าก็ได้นะครับเพราะพอดีว่าเจ้าของเนี่ยที่เปิ่นซื้อเนี่ยเปิ่นก็อยู่ อยู่กรุงเทพเนาะเอ่อเปิ่นซื้อตั้งแต่ซื้อเปิ่นบ่ได้อยู่เลยนะครับเปิ่นปล่อยให้เจ้าตลอดเลยนะครับก็มีคนเจ้าตลอดตลอดเลยนะครับบ่ขาดนะครับ ค่าเจ้ากับประมาณ ห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับ ห้าพัน บาทต่อเดือน นะครับ เปิ่นก็เลยเปิ่นอยู่ไกลกะบ่มีไผมาดูแลให้กะ เปิ่นก็อยากจะขายเหียกะ ให้พ้นไปเหียนะครับ เหตุผลที่จะขายนะครับมีหยังนะครับ ครับอันนี้ก็จะเป็น นะครับ ด้านหน้า ทางพหลโยธินนะครับตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลหัวฝายนะครับ และวัดหมิ่งเจริญนะครับ ครับการเข้าออกสะดวก ถ้ามาจากในเมืองก็มาจากเส้นนี้เลยนะครับ เข้าเส้นนี้แล้วก็เข้าซอยเลยเพียงห้าสิบเมตรต่ออันนะครับ บ่ไกลแต่อย่างใดนะครับ สามารถนัดดูนัดชมกันได้นะครับสำหรับทาวน์โฮมหลังนี้นะครับ เบอร์โทรกับศูนย์ เก้า เก้า หก หก สาม แปด ศูนย์ แปด แปดนะครับ อ่า ครับเข้ามาชมด้านในบ้านกันเลยนะครับ ที่จอดรถอาจจะจอดได้บ่เยอะนะครับอาจจะรถเก๋งกันน้อยๆเหกันนะครับถ้ามีรถเครื่องรถหยังก็ สามารถจอดได้นะครับทั้งที่บริเวณพื้นที่ หน้าทาวน์โฮมเนี่ยมันแคบเนาะ เข้ามาในตัวบ้านนะครับพื้นบันไดก็จะมี ที่เก็บของนะครับ ที่เก็บของไว้ นะครับ กว้างขวางโปร่งโล่งสบายเลยนะครับ ด้านล่างก็จะมีเครื่องปั๊มอากาศหนึ่งเครื่อง ผ้ามุ้งผ้าม่านนะครับ ราคาอยู่ที่ตั้งไว้อยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทถ้วนนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นบาทถ้วนราคานี้สามารถต่อรองกันได้ อ่ามาอู้มาคุย กันได้นะครับเอาแต่แต่ลดให้ได้นะครับผม เป็นล้านต้นๆก็ยังได้เลยนะครับ ด้านล่างก็จะมีห้องน้ำ รวมให้ห้องนะครับ ห้องน้ำก็หัวไปนะครับ จะมีบริเวณโซนหลังบ้านนะครับอ่าเนี่ยครับที่ผมว่านะครับมันมีพื้นที่พื้นที่ดิน เหลือนะครับพื้นที่ดินเหลือ เหลืออยู่สามารถปลูก อ่าพืชผักสวนครัวได้นะครับ อ่าพริกข่าตะไคร้เนาะใบมะกรูดมะนาวได้อยู่นะครับ พืชผักสวนครัวได้นิดหน่อยใบกะเพราอย่างนี้ครับ ทาวน์โฮมส่วนมากนี่ที่เปิ่นสร้างนี่ก็จะบ่ใครมีดินนะครับจะติดติดติดกันนะครับส่วนมากก็จะเฮปูน อ่าลาดเข้ามาหมดเลยแต่ อ่าหลังเนี่ยก็จะมีลักษณะเด่นก็คือว่ามีพื้นที่พื้นที่ดินเนาะพื้นที่ว่างเปล่า อ่าบริเวณข้างบ้านหลังอ่าข้างบ้านนี่ก็จะเยอะหน่อยเนาะหลังบ้านก็ อ่าก็จะมีนิดหน่อยนะครับ เอาไว้จัดสวนจัดมุมกันยังได้เลยนะครับ ปลูกนี่ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจนะครับสามารถนัดดูนัดชมกันได้นะครับที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า หก หก สาม แปด ศูนย์ แปด แปด ไอ ดี ไลน์กับ อี เค เค พี โอ เอ็น จี สองห้าสองเก้า นะครับกับผมเอกนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่รับชมอยู่ต่างประเทศนะครับ และในประเทศนะครับสามารถตักมาอู้มาคอมเมนต์กันได้นะครับผมอู้คุยจ๋าสาระฮุกซุกดิบได้นะครับผม มาซื้อบ่เป็นหยังครับผมผมสบายสบายอยู่ละ ครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณด้านหลังบ้านเนาะ ก็จะมีพื้นที่บริเวณน้อย ด้านบนก็จะมีสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ อ่าสองห้องนอนนี่ก็จะมีห้องน้ำในตัวหมดเลย กว้างขวางเลยทีเดียวนะครับ อ่าบริเวณ ห้องโถงจันหลุมนะครับ ลักษณะเด่นอีกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามันใกล้ในเมืองนะครับแล้วก็เข้าซอยไปบ่ลึกเนาะ จากถนนลักมากะเพียงห้าสิบเมตรต่ออันน่ะก็เข้ามากะกำเดียวเนาะ สะดวกสบายมันก็มีด้านหน้าก็มีบิ๊กซีเอ่อเซเว่น สะดวกสบายครับอาหารการกิน ซื้อไว้เจ้าหรือว่าซื้อไว้อยู่อาศัยเองก็ได้นะครับหลังนี้ นี่ก็จะเป็นบริเวณห้องนอนนะครับห้องนอน ด้านหน้าเนาะด้านหน้าทาวน์โฮมเลย อ่า แล้วก็จะมีระเบียงไปเห็นน้อยนะครับ ห้องนี้ มีห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยนะครับสองห้องด้านบน นะครับ กำอู้กำจ๋าได้ที่ผมอ่า ฟังบ่ม่วนหูก็ขออภัยมาด้วยนะครับผม บางคนก็ถามผมว่าเป็นอย่างบ่อู้ไทยบ่ รีวิวไทยเนาะ อืมผมก็ว่ามัน ผมอู้ไทยแหละมันบ่เป็นตัวตนผมนะครับมัน บ่ได้ บ่ได้คล้ายๆว่าบ่อู้ได้เต็มที่นะครับเหมือนกับเมืองเนี่ยครับ มัน มันแปลกๆจะได้โหครับผมก็เลย อู้อู้กับเมืองอ่ะ เป็นตัวตนผมดีครับอยากจะอู้อย่างก็อู้นะครับ อ่านี่ก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำกับกว้างขวางเลยทีเดียวมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับ เหมือนทุกๆหลังเนาะ ทาวน์โฮมนี่เป็นมือสองนะครับมือสอง มือสองแต่เจ้าของซื้อมาแล้วไม่ได้อยู่เลยนะครับปล่อยเจ้าอย่างเดียวนะครับ ด้านข้างนี่ก็จะอ่าตีสีครีมๆนี่ก็ติดวอลเปเปอร์เรียบร้อยนะครับ ไฮไลท์จะอยู่ห้องนี้นะครับนี่ครับลมพัดตึงนะครับผม ลม สอดลมเย็นดีขนาดนะครับห้องนี้นะ อ่า เพราะว่ามัน ใกล้เขาใกล้ดอยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งห้องนี้นะครับห้องนี้ลักษณะเด่นก็คือ อ่า ด้านหลังม่านเนี่ย จะเห็น วัดพระธาตุดอยเขาควายนะครับติดภูเขาเลยครับด้านหลังนะครับเป็นวิวภูเขาดอยดอยเขาควายเลยนะครับ ตีแมงตีมีแมงสี่หูห้าตานะครับ อ่า เป็นชื่อเป็นเสียงของจังหวัดเชียงรายนะครับ นี่ก็จะเป็นบริเวณอีกห้องหนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถนัดดูนัดชมกันได้นะครับที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า หก หก สาม แปด ศูนย์ แปด แปด ไอ ดี ไลน์กับ อี เค เค พี โอ เอ็น จี สองห้าสองเก้า เนี่ยครับผมที่ผมว่าด้านหลังกะจะติด อ่าติดภูเขาเนี่ยครับนั่นคือ วัดพระธาตุดอยเขาควายแก้วนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับ ลมเย็นสบายนะครับ อืมกำเก่าเป็นว่าไปพอบ้านพอหยังอ่าถ้าเปิดบ้านไปแล้วรู้สึกว่าเย็นซุยๆนี่เออ แต่ว่าเจ้าตีเจ้าตางนี่ต้อนรับดีนะครับ แต่ว่าถ้าเปิดบ้านหลังใดที่ว่ารู้สึกอุดอึดอัดฮ้อนวูบฮ้อนวาบนั่นโอ้ นั่นก็อย่าบ่ใครดีแล้วนะครับผมเป็นเพียงความเชื่อมาได้นะครับผม เพียงความเชื่อมาได้นะครับ แต่ถ้าเขาซื้อบ้านมือสองซื้อบ้านอย่างเขาก็ต้องทำบุญอยู่แล้วนะครับผม อ่าในล้านนาเมืองเหนือเขานี่ก็ซื้อมากะเชิญจูเจ้ามาถอน อ่า เชิญมาทำวิธีถอนถอนของบดียำนี่ออกเนาะ ครับก็เป็นสิริมงคลได้เนาะ ทาวน์โฮมหลังนี้ก็บ่มีอย่างนักนะครับผมก็จะมีเพียงเตาอี้นะครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถติดต่อผมมาได้นะครับ ตอนนี้ในจังหวัดเชียงรายก็เข้าสู่ฤดูหนาวละครับผมเริ่มเย็นๆลงละวันสองวันนี้นะครับตอนเช้าแต่ตอนกลางวันก็ร้อนเหมือนเดิมนะครับ อ่าน่าจะเข้าแต่แต่กับประมาณเดือนพฤศจิกาธันวา อ่ามกรานะครับอาจจะหนาวอยู่ปีนี้ว่าบ่ฮู้ว่าจะหนาวหนักหรือหนาวน้อยเนาะ อ่าสำหรับ อ่าท่านผู้ชมที่อยู่ต่างประเทศเนาะ อ่าในเขตเมืองหนาวนี่อาจจะหนาวหนักขนาดนะครับผม อ่าหนาวเหลือเจียงไฮ้เจียงไฮ้เป็นสิบสาวเต่าเนาะ อ่า น่าจะอ่ามีความคิดถึงบ้านของเนาะอาจจะคิดถึง จอผักกาดยามนี้ของครัวเน่านะครับเนาะอยากกินอาหารพื้นบ้านพื้นเมืองเขาป่องเนาะแกงมะหนุนยามนี้ครับ ล้ำครับผม อ่าส่วนผมนี่มักกินลาบนะครับ <laughs> ผักนี่บ่ใครต่อใด <laughs> ครับสำหรับวันนี้บ่มีหยังนักนะครับขอจากลาท่านผู้ชมเพียงเต้าอี้ก่อนเนาะอ่าผูกอกผูกใจจะได้กะตักมาหาผมได้เนาะวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ